ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้อัญเชิญปีศาจสิงโตเก้าหัว สิงโตเก้าหัว หยวนเซิ่ง จากเรื่องไซอิ๋ว สิงโตเก้าหัว ที่เป็นพาหนะของไท่อี้เจินเหลิน ขั้นการบำเพ็ญ ระดับ9ขั้นเทพเจ้าเซียนทองคำ ทักษะการบำเพ็ญ ทักษะศักดิ์สิทธิ์9จิตวิญญาณ วิชาเทวะ กลืนกินสวรรค์และโลก จิตวิญญาณต่อสู้ทั้ง9คำราม6พิภพ ค่าความภักดี 95 เต็ม 100 แม่เจ้าโว้ย เจ้าสิงโตตัวนี้คือตัวที่เคยขัดขวางซุนหงอคง ตอนไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนี่นา
ช่างเป็นปีศาจที่ทรงพลังยิ่งนัก มิตินี้คงเล็กเกินไปสำหรับเขาสินะ ข้าคือสิงโตเก้าหัว หยวนเซิ่ง ข้าไม่สนว่าเจ้าคือใคร อยู่ดีๆเจ้าก็โผล่ออกมา เจ้าอยากมีเรื่องหรือไงฮะ
นาจาใจเย็นๆก่อน จิ๋วหลิงหยวนเซิ่ง ในที่สุดเจ้าก็มา ข้ารอเจ้าจนตูดจะเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย
คำนับฝ่าบาท พอดีข้ามีปัญหานิดหน่อย ก็เลยมาช้าขอรับ เลยปล่อยให้ฝ่าบาทต้องรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอดีเลย ข้ามีบางอย่างที่อยากให้เจ้าช่วยพอดี
โปรดรับสั่งมาเลยขอรับฝ่าบาท
นาจา เจ้าช่วยนำทางไปที่พื้นที่ต้องห้ามหน่อยสิ
ขอรับ
ณ พื้นที่ต้องห้าม หลุมนี้ลึก10 เมตร กว้าง5 เมตร ดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติสินะ
ในนั้นมีชายที่แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่ขอรับ
เจ้ากลัวว่าจะสู้เขาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
Easy ฝ่าบาท เพียงแค่ข้าสะบัดนิ้ว เริ่มแล้วสินะ
งั้นพวกเราก็เข้าไปดูกันเถอะ ครึ่งชั่วโมงต่อมา แล้วอีกฝ่ายล่ะ
อย่าฆ่าข้าเลย อย่าฆ่าข้าเลย ฝ่าบาทถ้าท่านมีอะไรอยากถามก็ถามเขาเลยแล้วกัน แต่ก็ระวังด้วยขอรับ เพราะว่าชายคนนี้อยู่ในระดับ 5 ขั้นเทพเจ้าเซียนทองคำขอรับ
เจ้าเป็นใคร แล้วมิตินี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ข้าจำได้แค่ว่าข้าชื่อเทียนจุยข้าจำอย่างอื่นไม่ได้เลย
จำไม่ได้เหรอ เจ้านึกดูดีๆสิ
ข้าจำไม่ได้จริงๆอย่าฆ่าข้าเลย
เอ้ยช่างมันเถอะ ชายคนนี้คงกลัวหยวนเซิ่งมาก เลยไม่ได้บอกข้อมูลอะไรมาก นะจ้างั้นเจ้าไปสำรวจรอบๆถ้ำสิ ว่ามีของมีค่าจำพวกอาวุธวิญญาณหรือเปล่า
ขอรับ ฝ่าบาทมาดูสิ่งนี้สิเจ้าคะ
สิ่งนี้คืออะไรเหรอ
ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอักษรโบราณนะเจ้าคะ จุดจบของโลกใกล้เข้ามาแล้ว มันเป็นไปได้อย่างไรกัน เขามีคุณสมบัติในการรับอักขระลับวิถีเต๋าท่านเต๋าผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรกัน อักขระลับวิถีเต๋าคืออะไรกัน อักขระลับวิถีเต๋าก็คืออักขระลับวิถีเต๋าไงล่ะ ถ้าเจ้าไม่รู้อะไรเจ้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ไสหัวไปซะ
ภายในห้วงมิติ ที่นี่คือที่ไหนกัน ข้าไม่สามารถสัมผัสตัวเองได้ โลกนี้ไม่มีอยู่จริง มันเป็นภาพลวงตาเหรอ
เต๋าก็คือวิถี ซึ่งวิถีนั้นก็มีมากมายเฉกเช่นเดียวกับเต๋า แต่จุดสิ้นสุดนั้นก็คือสิ่งเดียวกัน
เจ้าเป็นใครออกมานะ
ผู้คนมากมายต่างมุ่งหน้าเดินไปในวิถีที่ตนเลือก ความลับของเต๋าจะเข้าใจโดยใช้ใจ
อะไรกันเนี่ย
เต๋าได้ก่อกำเนิดขึ้นแล้ว ต้องใช้ใจในการเข้าใจ ทุกอย่างได้ถูกซ่อนไว้ในวิถีของมัน ด้วยหัวใจที่เข้าใจโลก เทพจะอยู่ทุกแห่งหน และร่างกายก็จะกลมกลืนไปกับฟ้าดิน
ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับอักขระลับวิถีเต๋า เนื่องจาก host ได้รับอักขระลับวิถีเต๋าเป็นครั้งแรก host จะได้รับรางวัลเป็นการสุ่มลอตเตอรี่1ครั้ง และจะได้รับการเลื่อนระดับการบำเพ็ญ1ระดับ กลับมาสู่โลกความเป็นจริง
อักขระลับวิถีเต๋ามันออกมาแล้ว ท่านเทพเอ๋ยกลียุคได้มาถึงแล้ว
ภารกิจหลักพิชิตอักขระลับวิถีเต๋ารายละเอียดภารกิจทุกๆครั้งที่ host พิชิตอักขระลับวิถีเต๋าได้ host สามารถระบุว่าจะอัญเชิญเทพและปีศาจตนไหนก็ได้ที่ขั้นบำเพ็ญห่างจาก host ไม่เกิน5ระดับการอัญเชิญนี้จะไม่รวมถึงนักบุญ